ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผมนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง นี่ก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ เป็นเย็นเป็นบ่ายแก่ๆวันศุกร์ที่ สาม เดือนกุมภานะฮะ วันนี้เหมือนเดิม ตามคอนเซปต์ของรายการเราก็คือเย็นวันศุกร์ ผมจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ราคาสัตว์เลี้ยงในตลาดจตุจักรเป็นยังไงบ้าง ไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปชม บรรยากาศสวนจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง แล้วเนี่ยครับ ค๊อกคาเทลครับ เราจะแวะวันนี้ครับ นี่ร้านเจ๊ต่อยพี่ต่อยของเรานะครับ อันนี้พันแปดครับ ไม่ได้เอากระต่ายมาครับ นี่เป็นไงพี่ ต่ายสวยๆเลย นี่ครับเปอร์ซีสีขาว ตาฟ้าเลย ตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวสาม อันนี้แพะแพะใช่ไหมครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตราคากัน เพื่อนๆติดตามนะฮะว่าผมจะอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านไหน แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะพาไปชม บรรยากาศสวนจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง วัน ศุกร์บ่ายแก่ๆนะฮะว่ามัน คึกคักขนาดไหนนะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์ก็เป็นวันที่ทางทุกร้านก็จะเป็น เอามาลงของเตรียมของเพื่อ เตรียม รับเพื่อนๆพรุ่งนี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวไปเลยครับ ไปดู ผมจะอินเสิร์ตภาพไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ติดตาม คลิปท้ายคลิปนะครับ ว่าผมจะอัปเดตราคาที่ร้านไหนนะฮะ ไปกันเลยครับ ครับร้านแรกเราก็อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับก็เจ๊หนึ่งก็มีลูกป้อนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ นี่ เหมือนเดิมฟอร์พัท นี่สีบูกับสีเขียวนะครับ อันนี้ฟอร์พัทบูเท่าไหร่ครับลูกป้อน
สีฟ้าสีเขียวราคาเท่ากัน
อ๋อสีฟ้าสีเขียวราคาเท่ากันเลยฮะเริ่มต้นที่หกร้อยนะครับ หกร้อยเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยพรุ่งนี้ มาดูได้เลยของยังมีใช่ไหมพรุ่งนี้เพื่อนๆมาดูนี่ ลูกป้อนพอพัดนะครับ ฟ้ากับเขียวนะฮะหกร้อย นี่ แล้วก็นี่ เลิฟเบิร์ดลูกป้อนเท่าไหร่ครับ
หกร้อยเหมือนกัน
เริ่มต้นที่หกร้อย เนี่ยครับ
โอเค
มันจะเป็นขอบตาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับหกร้อย
ใช่ใช่ย่ามาเลยนะ ไม่ขอบกับขอบตาราคาเท่ากัน
อ๋อไม่ขอบกับราคาเอ่อไม่ขอบกับขอบตาราคาเท่ากันนะครับร้าน เจ๊หนึ่งนะฮะหกร้อยนะครับเพื่อนๆนี่
โอเคได้ได้
นี่แล้วก็มีนี่ซันลูกป้อนด้วยนะฮะ ซันลูกป้อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
สองพันสามครับ
สองพันสามก็คือ ขนราคาเหมือนกันเลยขนคุมกับไม่คุม เนี่ยครับเพื่อนๆ ซันก็มีเยอะนะฮะสองพันสามนะฮะ แล้วเนี่ยครับ cockatiel ครับ
แล้วก็เจอตัวละพันครับ
เริ่มต้นที่ตัวละพันบาทนะครับเพื่อนๆ cockatiel นี่มีสีเหลืองแก้มส้มเยอะเลยฮะ ร้านเจ๊หนึ่งฮะมาดูได้นะครับ นี่อ๋อมี green cheek green cheek อ่าลูกป้อนเท่าไหร่ครับ
มีตัวละพันสองกับพันแปดครับพี่
อ่าพันสองคือ
พวก pineapple
pineapple ใช่ไหมครับ
แล้วพวกนั้นจะเป็น blue ตัวละพันแปด
แล้วก็พวก blue ทั้งหมดก็เป็นพันแปดนะครับนี่เพื่อนๆมาดูได้ นี่ผมจะเน้นเกี่ยวกับลูกป้อนนะฮะ นี่ ร้านเจ๊หนึ่งมีนกโตอยู่เหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆก็มาดูนะฮะ นี่ แล้วอย่างซันซันโตอะครับ มีพวกนี้มีใบป่ะครับ พวกนี้มีใบตรวจป่ะ
อ่าแบบอันนั้นมันไม่มี แต่มันมาเป็นคู่คู่เมีย
อ๋อ อันนี้มีใบป่ะครับ ไม่มีราคาเท่าไหร่ครับไม่มีใบ
แปดพันห้าเหมือนกัน
แปดพันห้าเหมือนกันแต่ยังไงยังไงรับรองว่าเป็นผู้เมียใช่ไหม
เพราะเขามาเป็นคู่
แปดพันห้านะครับ ราคาเริ่มต้นคู่ละแปดพันห้านะครับเพื่อนๆนกซันคอนัว นี่มาดูได้ นี่ แล้วก็นกเลิฟเบิร์ดเท่าที่ดูจาก ในร้านนะครับมีเยอะเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ ครับร้านแรกก็เป็นร้านเจ๊หนึ่งก็อัปเดตราคาคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆว่าง ก็ดูคลิปผมคืนนี้ผมพยายามจะ ตัดต่อคลิปให้เร็วนะฮะเพื่อจะได้ลงคืนนี้แล้วเพื่อนๆก็จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจ ในการซื้อนกแล้วก็มาเดินเดินเดินดูนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงชนิดอื่นที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านอื่นเลยฮะว่าจะเป็นร้านไหน
ราคาสูงไง
สวัสดีครับ นี่เป็นร้านที่สองที่เราจะแวะวันนี้ครับ
นี่ร้านพี่ต่อย
เนี่ยร้านเจ๊ต่อยพี่ต่อยของเราครับ
ต่อยพี่ต่อยเต่า
อ่าน้องเฟสถ้าในเออเนี่ย วันนี้มีเต่าเยอะเลยนะครับ เป็นเต่าชูกาต้าใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ขนาดไซส์นี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
พันหกค่ะ
อ่าพันหกราคามันไซส์กี่นิ้วครับเนี่ย
สองนิ้วครึ่งเกือบสาม
เนี่ยราคาขนาดสองอ่าขนาดสองนิ้วครึ่งราคาพันหกนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับลายสวยๆเลยนะฮะนี่นี่แล้วก็นี่มีเฮียบอกว่าข้างบนเนี่ย
ใหญ่
ตัวนี้สวย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
พันแปด
อันนี้พันแปดครับ
ใช่เนี่ยพันแปด
นี่อันนี้ก็น่าจะสามนิ้วสี่นิ้ว
ใช่สามนิ้วกว่า
สามนิ้วกว่าเกือบสี่นิ้วนะครับเนี่ยพันแปดก็ราคาก็เพิ่มมาตามขนาดนะครับเพื่อนๆ
ค่ะขายตามไซส์
แต่ ใส่นี่ก็คือไซส์กำลังพอดีแล้วก็สีก็สวยอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยมาได้นะฮะพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
มาหาพี่ต่อยแล้วก็น้องเฟสนะฮะ
อ่า
นี่นี่มีละอันนี้ก็ขนาดขนาดเดียวกันราคาเดียวกันครับ
ใช่ค่ะพันแปดค่ะ
อันนี้พันแปดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็นี่
อันนี้สามพันค่ะ
อันนี้สามพันใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็น
สามสามนิ้วครึ่งเกือบสี่
เกือบสี่นิ้วครับอันนี้ตัวเกือบสี่นิ้วเต็มเลยครับเนี่ยสามพันครับเนี่ยแล้วก็มีอีกัวน่าแดงอันนี้อ่าราคาเท่าไหร่ครับพี่ต่อย
เปิดหน้าร้านอยู่หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้านะครับเพื่อนๆเปิดหน้าร้านส่วนเพื่อนๆจะมาคุยราคาเพิ่มเพิ่มเติมกับพี่ต่อยได้มาคุยที่หน้าร้านดีกว่าเนาะ
ได้ได้ได้
นะมาสอบถามกันเอง
มาต่อรองราคากันได้
อ่าเพราะการซื้อขายมันจะมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้แหละนะมาคุยกันก่อนโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปร้านที่สามดูดูว่าเราจะไปร้านไหนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาที่ร้านที่สามนะครับร้านพิจิตรที่อยู่ตรงโค้งถนนเมนของจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะหาง่ายร้านแกครับมาหาอยู่ตรงโค้งพอดีครับแต่จะบอกไว้เลยว่าร้านแกมีนกเด็ดๆเยอะเลยครับร้านพิจิตรมาคุยได้นะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็เราสอบถามราคาคร่าวๆแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจมาที่ร้านแล้วก็มาสอบถามมาคุยกับพิจิตรดีกว่าเนาะโอเคอันนี้มี เอ่อ เริ่มเอ่ออันนี้เป็น
พอฟัดครับ
forpus ครับ forpus นี่มันราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเริ่มต้น
ก็คงที่อ่ะ
อ่าฮะ
คงที่ก็อยู่ประมาณห้าร้อยสตาร์ทนะห้าร้อยไล่ขึ้นไปครับ
อ่า สตาร์ทที่ห้าร้อยนะครับ อย่างพวก blue พวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นสีที่มันออกแปลกๆหน่อยอย่าง อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
อันนี้ pastel ครับ pastel blue
pastel pastel blue ราคาเท่าไหร่ครับ
pastel blue แปดร้อยครับ
แปดร้อยครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆมาดูได้มาดูเองได้นะฮะ นี่สีสวยๆสีหวานๆเยอะเลยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ มีซากุระด้วย มีเอ่อหงส์หยก
ผมยกซากุระลูกป้อน
ซากุระ ลูกป้อนนะครับเพื่อนๆดู ความพิเศษของมันก็คือขนมันเหมือนดอกอ่าตรงปีกอ่ะเหมือนดอกซากุระอะฮะ อย่างพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
หกร้อยครับ
หกร้อยเองครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยๆนี่คือถ้าเป็นสายประกวดเนี่ยเอาไปเลี้ยงดีๆนะสวยเลยนะฮะอันนี้จากลูกป้อนเลยใช่ไหมครับ
ลูกป้อนนะฮะอย่าป้อนอยู่เริ่มหัดกินเองละ
แล้วผมถามไอ้ไอ้นกไอ้นกหงส์หยกนี่มันสามารถให้เชื่องเหมือนบินใกล้ๆในบ้านได้ไหม สามารถเลี้ยงเรียก
เชื่องอะทำทำมีเชื่องทำได้แต่มันก็จะยากหน่อย
อ่า อ่าแต่มันก็จะยากเหมือนอ่ากว่าพวกซันพวกกรีนชีคแต่ก็ทำได้นะครับนี่ สวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่ แล้วนี่ตัวแข็งแรง มีซันคอนัวติดเหลืองเยอะเลยครับร้านแก ติดเหลืองอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองพันสอง
นี่สองพันสองเองครับเพื่อนๆติดเหลือง หาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
<laughs> นี่ราคาสวยเลยครับกำลังโอเคเลยครับสองพันสอง เนี่ยมีเยอะเลยครับลูกป้อน นะครับ โอเคนอกนั้นก็จะมีนกอะไรเยอะแยะนกโต หรือว่าอะไรยังไงก็เพื่อนๆมาถามพี่จิตรได้นะครับแกให้ข้อมูลอยู่นะฮะ ยังไงฝากพี่จิตรด้วยนะครับถ้าลูกค้ามาขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะร้านที่สี่ นี่ เราอยู่ที่ร้าน เฮียกุ้งนะฮะเฮียกุ้งบอกว่ามีไก่สลามอเพิ่งมานะฮะนี่ ที่กำลังกำลังจัดการอยู่เลยนะครับ นี่ไก่สลามอสวยๆเพิ่งมาเลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน นี่ซิลกี้ก็มาเพิ่งมานะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับซิลกี้
แต่สองร้อยห้าสิบขึ้นไป
เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบขึ้นไปแล้วก็นั่นแหละมาสอบถามได้ว่าขนาดมันราคาก็ต่างไปตามขนาดและฟอร์มของมันนะฮะ นี่แล้วก็นกคุ้มก็มีนะฮะเพื่อนๆนกคุ้มนี่ราคาเหมือนเดิมอ่ะตัวละร้อยนะ นี่ มีนะฮะแต่ที่เด็ดก็คือสลามอเพิ่งมาเลยฮะเนี่ยผมจะโชว์ไปให้ดู
มันบินขึ้นไปสูงตัวเหมือนนก
ข้างใน นี่สวัสดีครับมาดูอะไรครับ
มาดู
อ๋อมาดูนกอ๋อโอเคโอเคครับ นี่
นกเขาเนี่ยมาเยอะเลย
เดี๋ยวผมขอดูสลามอก่อนได้ไหม นี่สลามอเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
อ้าวเสร็จอันนี้กลับบ้านใช่ไหมอยากไปไหน
เฮียสลามอเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเฮีย
เปิดให้เราไปไว้มั่ง
เริ่มต้นที่คู่ละพันนะครับเพื่อนๆนี่ ส่วนเพื่อนๆจะมามาคุยแล้วก็มามาต่อรองราคาก็มาดูมาที่ร้านเฮียกุ้งได้เลยนะฮะนี่สวยๆเลยครับ นี่พี่เขาเพิ่งมาส่งเนี่ย ครับสวัสดีครับ
ครับ
แล้วที่เด็ดคือเฮียกุ้งบอกว่านกเขามาเยอะเลยนะฮะสายนกเขา เพื่อนๆคนไหนที่ ที่กำลังดูนกเขา
เนี่ย
นี่อันนี้นกเขา
นี่เดี๋ยวเขากลับบ้านไง
นกเขาใหญ่อะครับเฮีย
เขาใหญ่เลยเดี๋ยวเขาลงตัว
อันนี้ราคายังไงในกรงนี้
ตัวละสี่ร้อย
ทั้งหมดเลยใช่ไหม นี่ตัวละสี่ร้อยนะฮะทั้งหมดเลยนกเขาข้างข้างในเอ่อกรงนี้นะฮะ
กล่องตัวนี่ไงด้านบนเนี่ยตัวนี้
นี่ใครสายนกเขานี่ข้างล่างก็มีนะฮะ นี่ เอานั้นก็จะเป็นนกเอ่อกรงไอ้ไม่ใช่นกเลิฟเบิร์ดนะครับ เลิฟเบิร์ดคู่ละเท่าไหร่ครับเฮีย
นี่ตั้งแต่ตัวละสี่ร้อย
เริ่มเริ่มต้นที่สี่ร้อยนะฮะเนี่ยและเพื่อนๆคนไหนที่จะมาแบบ จับคู่อะไรเฮียเขาบริการให้ได้นะ แล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไปดูเบอร์โทร คลิปก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามน่าจะมีเบอร์โทรเฮียกุ้งแล้วมาสอบถามว่าจะเป็นพอไปได้ไหมว่าจะส่งยังไงก็สอบถามเฮียกุ้งได้เฮียกุ้งบอกว่าส่งได้นะฮะแต่ค่าส่งก็ต้อง ก็ต้องดูว่าระยะใกล้ไกลเนาะ นี่
ข้างบนเนี่ยเขาจองหมดแล้ว
นี่เหรอ สีเหลืองนี่ครับ นี่ตัวนี้ เขาจองหมดแล้วนะฮะกรงนี้ฮะอันนี้ส่งไปไหนเฮีย
ส่งไปบุรีรัมย์ครับ
นี่นี่นี่
สั่งไว้ห้าสิบตัวยังไม่ครบเลย
นี่ชุดนี้ ส่งไปที่บุรีรัมย์นะฮะ สั่งห้าสิบตัวแต่ยังไม่ครบแต่เฮียก็สะสมไปเรื่อยๆนี่จะส่งเลยป่ะ นี่กำลัง ขอให้ครบก่อนนะฮะนี่สีเหลือง
คือไปเที่ยงเลยนะ
นี่ครับ นี่ แล้วนกเขาเล็กยังราคาเหมือนเดิมป่ะครับเฮีย
มีนกเขาเสียงเข้ามาแล้วครับ
ไหนอันนี้เหรออ๋อ อันนี้อันนี้นี่เป็นนกเขาเล็กเท่าไหร่ครับ
เอ่ออันนี้มันเป็นสีสนิมตัวละห้าร้อย
สีสนิมเป็นตัวห้าร้อยแต่นกเขาเสียงที่เฮียบอกว่ากำลังเข้ามามาแล้ว นี่ใช่ไหมกรงนี้ใช่ไหมกรงข้างล่าง
ตรงข้างล่าง
ชุดนี้เลยใช่ไหมครับ นี่นกเขาเสียง สายนกเขานะฮะ เสน่ห์ของนกเขาก็คือเสียงนี่แหละครับจะทำให้เราเพลิดเพลินอันนี้ขายยังไงครับเฮีย
ตัวละสองร้อยห้าสิบ
ตัวละสองร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆนี่ ดู มาดูเองมืออาตาดีก็น่าจะได้ของดีไปนะฮะแต่ราคาย่อมเยา อะไรนะครับ
ข้างหลังอีกเต็มเลย
โอ้ยังมีเยอะเลยนะครับข้างหลังแหละเฮียบอก
เนี่ยเนี่ยตรงนี้
นี่ กรงเนี้ย นกเขาเสียงนะฮะ
สวัสดีครับ
จำได้แล้วพี่
นี่ครับ
อ๋อ
เป็นด่าง
มาแล้วเหรอ
อ๋อ
ด่างนะครับเนี่ยเขาหากันน่าดู
หายไปไหนมา
พวกนี้ก็ด่างนะครับ
อยู่บ้านนะครับ เอ้ยกลับมาต่อ
อันนี้นกเขาเสียงด่าง
เลี้ยงปลา
ไม่ใช่เสียงครับด่าง
เป็นนกเขาด่างครับราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
มีตั้งแต่สองพันห้าขึ้นไป
เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับนกเขาด่างนะครับ
กี่คู่อ่ะ
ฮะ
นี่
หกคู่
ตรงนี้ก็มีนกเขาด่างครับ
ผมไม่ปล่อยดูเหรอ ปล่อยได้ เออ สีขาวหางยังขึ้นไม่ครบนะหางมันหักอ่ะ ปลาไก่สวย
นกยุงก็มีร้านแกนะครับ
นี่รู้มือขวามาแล้วต้องสั่งเยอะๆแล้วพี่จุ้ง นะ
ไม่พอ เดี๋ยวซิลกี้จะมาเต็มเลยนะ
นะ อะไรนะตุ๊กกี้
ซิลกี้
นะ
วันนี้ก็เป็นวันลงของนะครับ
มือขวามาต้องมาเยอะๆงวดมาสิบห้าคู่เลย
นี่ นี่
นะ
เฮียไก่ฟ้าพวกนี้ครับ
ตัวละพันห้า
ตัว ตัวละพันห้านะครับชุดนี้ อันไหนผู้อันไหนเมียเนี่ยไอ
หน้าแดง
ไอหน้าแดงผู้
ตัวผู้ครับ
เนี่ยก็ราคาพันห้าเหมือนกัน แล้วก็ตัวเมียก็พันห้าเหมือนกันนะฮะ นี่ และนกยุงยังมีนะฮะนกยุงเผือก นี่ ชุดนี้ นกยุงเผือกเท่าไหร่ครับเฮีย
ตัวละห้าพัน
ตัวละห้าพันเองนะฮะเพื่อนๆนี่ โอเค
สามพันห้าก็มีครับ ขนาด
ขึ้นอยู่กับขนาดก็คือถ้าถ้าใครอยากได้แบบราคาแบบไหนก็ มาถามแล้วเฮียกุ้ง เอาสั่งจองไว้ก่อน แล้วก็เฮียกุ้งจะเอามาจากฟาร์มนะฮะ นี่
ไปแล้วพี่กุ้ง
ไป
ไปแล้วพี่ครับสวัสดีครับ
พี่กุ้งพี่กุ้ง
กับนกเขาไดมอนด์
นกขาวไดมอนด์นี่ราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นกขาวไดมอนด์ก็จะเป็นตาเป็นส้มๆฮะขอบตา นี่ เยอะนะครับร้านแกกำลังจัดร้านอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะปล่อยภาพ teaser ไหลไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศเย็นวันศุกร์นะฮะ และก็เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆ กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์ มายังรายการเราแล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันที่ตลาดนัด สัตว์เลี้ยงนะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
สนใจไหมอยากจะทำไหม
ใช่อ๋อไอ้ผู้หญิงคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ผู้หญิงคนนั้นนะบอกผมไม่ติด
อันนี้เอากระต่ายมาครับ นี่เป็นไงพี่ ต่ายสวยๆเลย เฮียเดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้เฮีย
ใครบอกทำไม่ถูก ครับผม ฮัลโหลจ้า
อันนี้ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ในแมวเนี่ย
แมวแมงคูนผสมตัวละสามพันห้า
เมนคูนผสมนะครับสองพันอ่าสามพันห้า
เปอร์เซียสีขาว
เนี่ยเปอร์เซียสีขาว ตาฟ้าเลย ตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวสามพัน อันนี้กี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนไม่สี่เดือน
สี่เดือนเองอ่ะเนี่ย นี่ หมื่นห้านะครับ หน้าร้าน อ่า หมื่นห้านะครับ สวยๆ อันนี้แพะแคะใช่ไหมครับ นี่ นี่ นี่ร้านพี่เขาครับ โอเคนะครับ